Power Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องไฟฟ้าและเครื่องไอทีกับนักรีวิวสินค้าจากบริษัท Power Buy สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยครับกับผมอเดเลกจาก Power Buy สาขาเซ็นทรัลพระรามสองครับผม ครับผมวันนี้ก็เช่นเคยครับ เราจะมาพบกับ ลำโพงไซส์เล็กครับผมของยี่ห้อ เจ บี แอล รุ่น Go สาม นะครับ เป็นภาษาไทยง่ายๆครับผม Go สาม นะครับ เป็นลำโพงพกพา ครับขนาดเล็กครับผม อ่าซึ่งมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ เมื่อชาร์จแบตเตอรี่เต็มตัวนี้สามารถใช้งานได้ถึง ห้า ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ อ่าชอบเดินทางท่องเที่ยวนะครับพกพาสะดวกนะครับ เป็นลำโพงอ่าไซส์เล็ก นะครับ การเชื่อมต่อก็ครับสะดวกสบายครับด้วยระบบบลูทูธเวอร์ชันห้า นะครับ มาดูฟังข้อดีของเวอร์ชันห้านะครับ เป็นเวอร์ชันห้าจุดหนึ่ง ก็เป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดของ ระบบบลูทูธนะครับผมการเชื่อมต่อเขาจะค่อนข้างรวดเร็วนะครับ โทรศัพท์หรือว่าอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อบลูทูธจะหาได้ค่อนข้างง่าย และก็การรบกวนของเวอร์ชันนี้ก็ ถือว่าจะถูกรบกวนได้ค่อนข้างน้อยมากครับผม ครับเป็นลำโพงมีที่มีสไตล์โดดเด่นนะครับผมและคุณภาพเสียงนะครับ จากระบบ เจ บี แอล Pro Sound นะครับ ซึ่งมีการ ออกแบบ ที่สะดุดตาครับสีสันสดใสนะครับผม อ่า เจ บี แอล รุ่นนี้นะครับ มี อ่าซึ่งได้รับการออกแบบสีนะครับ เขาได้รับแรงบันดาลใจจากแฟชั่นแนวอ่า street นะครับผมจึงได้เฉดสีและการผสมผสาน แบบใหม่ครับ ที่ให้สีโดดเด่นและลงตัว อ่าซึ่งเป็นรายละเอียดนะครับ ที่มาบอกว่านี่คือไอเทมที่เหมาะสำหรับกับนักเดินทาง ครับหรือว่าสำหรับคนที่อยู่บ้านทั่วไปนะครับ ก็สามารถอ่าพกพาไปฟังที่ห้องหรือว่าที่บ้านได้ตามปกติครับผม อ่าเพลงของคุณนะครับที่รับฟังจากเสียงอ่า เจ บี แอล Go รุ่นนี้นะครับ จะถูกยกระดับเสียงให้ อ่ากว้างไกลยิ่งขึ้นด้วยระบบเสียง เจ บี แอล Pro Sound นะครับผมอ่าซึ่งจะให้เสียงที่กว้างกว่าปกตินะครับ และเสียงเบสที่หนักแน่น ครับผมซึ่งถ้าคุณลูกค้าได้รับฟังนะครับ จะให้ความประหลาดใจเลยครับว่าลำโพงตัวแค่นี้ทำไมถึงให้เสียงได้กว้างไกลขนาดนี้นะครับผมซึ่งเสียงที่ออกมาจากลำโพงขนาดเล็ก ตัวเท่านี้ครับไม่น่าจะให้เสียงขนาดนี้ได้ครับผม ครับ เจ บี แอล Go สาม รุ่นนี้นะครับ สามารถกันน้ำกันฝุ่น ครับผมได้มาตรฐานนะครับ ไอ พี หกเจ็ด นะครับผม อ่าไม่ว่าจะคุณลูกค้านะครับ จะ เจอสถานการณ์ของสภาพอากาศนะครับ ไม่ว่าฝนจะตกหรือว่าจะแดดจะออกนะครับผม คุณลูกค้าสามารถรับฟังเพลงจากเครื่องนี้ได้ตามปกติ โดยที่ ไม่สามารถทำลายบรรยากาศ ของการฟังเพลงของลูกค้าได้เลยครับผม การเชื่อมต่อง่ายๆนะครับผมเพียงเรากด power ตัวนี้ขึ้นมา ครับหนึ่งครั้งมันจะมีไฟกระพริบครับผม นะครับ ถ้าครั้งแรกก็ ครับไฟตรงนี้จะกระพริบครับผม เราก็เปิดโทรศัพท์หรือว่าอุปกรณ์เราที่สามารถเชื่อมต่อ ด้วยระบบบลูทูธได้ครับเรากดบลูทูธตัวนี้ขึ้นมานะครับ กดที่เปิดบลูทูธอย่างนี้ได้เลยครับ ครับ แล้วก็หาชื่อ ครับ ครับ JBL Go สาม ครับ เมื่อเราเจอ JBL Go สาม จากนี้เราก็กดเชื่อมต่อ ครับ เท่านี้ก็สามารถเชื่อมต่อระหว่างตัวนี้กับโทรศัพท์ของคุณได้แล้วครับผม เป็นอย่างไรบ้างครับกับคลิปนี้หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ครับผมชอบสินค้าคุณภาพจากแบรนด์เครื่องเสียงระดับโลกที่คุณไว้วางใจด้วยราคาที่คุณที่คุณชื่นชอบ สินค้าได้รับการออกแบบให้ได้มาตรฐาน มีความทนทาน คุ้มค่าต่อการใช้งาน คุณสามารถซื้อสินค้าได้ตามสไตล์ที่คุณชื่นชอบ และเหมาะสมกับการใช้งานที่หลากหลาย ที่ Power Buy ทุกสาขาครับ Buy Guru รู้จริงเรื่องเครื่องไฟฟ้าและเครื่องไอทีแล้วกลับมาพบกันใหม่กับ Power Buy Guru สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ